ถือเป็นการรวมตัวกันของ 3 บริษัทยักษ์ในเครือณุศาศิริที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในวงการของธุรกิจด้านสกินแคร์กับการเดินหน้าต่อยอดธุรกิจกัญชากัญชงนะคะ ร่วมกันวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเป็นครั้งแรก พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ CBD Skincare น้ำตบ Canabliss Essence นะคะ 10 วันแก้ผิวพังกลับมาปังผิวดี ซีรีส์หน้าเด็กอ่อนวัยใสไร้ริ้วรอยนะคะ ภายในงาน Cannabis Health Fair ณ ห้าง Emquartier ไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานำโดยคุณศิริยาเทพเจริญนะคะ กรรมการบริหารแห่ง World Medical Alliance โรงพยาบาลพนาซี แล้วก็นุสา CSR พร้อมด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์สุดปังของผลิตภัณฑ์นะคะ เจ้าของฉายานางงามห้างแตกอย่างสาวอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 อย่างเป็นทางการภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
พูดถึงงานวันนี้ก็เปิดตัวน้องอิงฟ้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำตบเรานะคะ ยิ่งตบยิ่งเด่นน้ำตบอิงฟ้าค่ะ คิดว่าอิงฟ้าเนี่ยเป็นตัวแทนของ คนผิวเอเชียเรา น้องเหมาะน้องเป็นผิวสีน้ำผึ้งและผู้หญิงไทยเนี่ยด้วยลักษณะของน้อง เป็นผิวที่คนเอเชียอยู่แล้วนะคะ น้ำตบของเรานี่ผสมด้วย cannabis CBD จากกัญชง และผสมด้วยสารสโนเบลจากเกาหลีที่เป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียว ค่ะแล้วก็มีไฮยาในการที่จะให้ความชุ่มชื่นผิว เหมาะสำหรับผิวผู้หญิงหรือผิวผู้ชายก็ได้ที่มีการอักเสบแพ้ง่าย และต้องการลดริ้วรอย คือทั้งลดการอักเสบและบำรุงด้วยในขวดเดียวกันนะคะ
จริงๆก่อนที่จะรับมาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยเราก็ได้มีการทดลองใช้ก่อนอะไรเงี้ยว่าเราแพ้หรือเปล่าหรือว่ามันใช้ดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยพอเราใช้ไปก็คือครั้งแรกเราประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยอย่างที่หนูบอกไปก็คือมันฟูพอตื่นเช้ามาหน้าแบบอิ่มฟูแล้วก็ช่างแต่งหน้าทุกคนก็คือชมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยหน้าเรามันแต่งติดง่ายมากแล้วก็อันนี้คือแต่งหน้าตั้งแต่เช้ามันก็ยังติดทนอยู่เพราะว่าเหมือน first step ตัวแรกอะค่ะมันก็ช่วยในเรื่องของแบบมีความเป็น primer นิดๆคือทำให้เราแบบผิวหน้าเราชุ่มชื่นแต่งหน้าก็ติดทนใช่
คือเราโชคดีที่พอเราได้สาร CBD จากกัญชงเนี่ย คือหลายประเทศอยากได้เพราะสาร CBD เนี่ยลดการอักเสบในระบบร่างกายเรามีสาร CBD นี้อยู่แล้ว ซึ่งเกาหลีวันที่ไปเซ็นเอาสารมานะคะ เขายังอยากได้สารนี้ไปรวมกับเครื่องสำอางเขา นี่เป็นข้อดีของคนไทยที่เราได้มีโอกาสนี้ค่ะ
ต้องใช้ก่อนค่ะ เพราะว่าจริงๆก็คือใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้แบบเป็นประจำอย่างต่อ
จริงๆจริงๆพอเราใช้แล้วมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงบ้าง
อันแรกเลยมันไม่แห้งค่ะ ปกติเวลาเราใช้น้ำตบก่อนหน้านี้บางทีมันจะมีความเป็นขุยบ้าง ถ้าเราพักผ่อนน้อยอ่ะมันจะเป็นขุยแล้วก็หน้าเราจะแห้ง แต่เนี้ยคือหน้าเราไม่แห้ง มันก็จะนุ่มชุ่มชื่นอะไรเงี้ยค่ะ คือตัวแรกจะเป็น first step เขาจะให้ความแบบเป็นความไฮยาลูรอน สารสกัดข้างในก็คือจะทำให้เราแบบผิวชุ่มชื้น ดูแบบฉ่ำวาว ดูหน้าเด็ก ส่วนตัวที่2เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเลย พวกปัญหาสิวอักเสบนะคะ หรือว่าผิวหน้าเราแบบพักผ่อนน้อย มันจะช่วยทำแบบให้กระชับมากขึ้น คือถ้าใช้คู่กัน2ตัวนี้ก็คือมันปังมาก ใช่ใช่ค่ะ เพราะ first impression หลังการใช้ครั้งแรกเลย สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผิวหน้าเราชุ่มชื่น แล้วก็แต่งหน้าติดทนมากขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบต่างๆ ปัญหาของใบหน้าพวกสิว พักผ่อนน้อย หย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูว่าจริงๆเห็นผลแต่ขวดแรก เพราะว่า2อาทิตย์มันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
และผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของโรงพยาบาลพานาซีที่มีคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญร่วมกันออกแบบแล้วก็ คิดค้นขึ้นมาด้วยค่ะ คือจริงๆของเราตอนนี้อยู่ในแพลตฟอร์มหมอไฮโลก่อน แล้วก็โรงพยาบาลพานาซีนะคะ แล้วก็จะมีในคลินิกสกินทั่วหลายแห่ง ในประเทศไทยค่ะ
อยากให้เปิดใจลองใช้ดูค่ะ อย่างที่หนูบอกเลยว่าเป็นแบบ คติประจำใจเลยว่าจริงๆไม่ต้องเชื่อก็ได้ เวลาที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนแต่อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ เพราะว่าหนูเชื่อว่า first impression ยังไงทุกคนก็ต้องประทับใจเหมือนที่ฟ้าใช้ตอนนี้ก็ยกให้เป็น Cannabis เป็นน้ำตบอิงฟ้า ยิ่งตบยิ่งเด้งตามคอนเซ็ปต์เลย
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ Canabliss Essence สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะของหมอ helloclinic.com ได้เลยนะคะ